เผ่าพันธุ์เหนือธรรมชาติ
ว้าว สุดยอดครับ เพิ่งเสร็จงานครับผมวันนี้คิวสุดท้ายนะครับผมและก็เป็นคิว ที่พิเศษมากซึ่งเป็นเรือเจ็ตสกีนะครับผมลำนี้นะครับอ่ะเปิดไฟท้ายกันลูก โอเค นี่คือไฟท้ายนะครับผมนี่นะครับไฟท้ายเจ็ตสกีเป็นไฟกันน้ำนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้น้องมิวเขา เปิดไฟ สีขาวนะครับเปิดสีขาวเลยลูก โอเคเปิดสีเหลืองลูก โอ้โหเป็นไงครับสวิตช์จะเป็น3ทางนะครับผมโอเคพอลูกเปิดไฟท้ายด้วยลูก เปิดไฟท้ายโอเคแค่นั้นแหละเปิดโอเคเปิดแค่นี้พอโอ้โหเป็นไงสว่างยันนู่นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับยามาฮ่าลำนี้นะครับผมโอเคนี่นะครับลำแสงนี่นะครับ อันนี้จะอยู่ในน้ำต้องตั้งอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับปิดไฟกันลูก นี่นะครับ ขานะครับไม่ได้เจาะนะครับผมเราใช้วิธีการใช้แผ่นอะคริลิกนะครับผมทา primer 3M แล้วก็ยึดเกาะประมาณนี้เลยนะครับและเป็นขาสแตนเลสด้วยนะครับผมฮะก็จะมีบางส่วนที่จะเป็นน็อตชุบกาวไนท์นะครับผมก็ช่วยกันดูแลรักษาหน่อยนะครับผมสำหรับที่จะไปลงน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผมฮะก่อนจะ เก็บนะครับคลุมผ้านะครับผมล้างเรือแล้วนะครับผมอย่าลืมฉีด WD หรืออะไรนะครับผมเพื่อเสริม ให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับผมเปิดไฟท้ายลูกเปิดไฟท้าย นี่นะครับ วันนี้มิวสิกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เปิดไฟขาว โอ้โหสุดยอดนะครับผมลำเนี่ยเป็นแสงแสงเป็นลำๆไหมครับผมไหมครับ โอ้โหเป็นลำๆเลยโอเคนะครับผมรับรองพุ่งแน่นอนครับผมสวัสดี
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงแล้วช่วยฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ